สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวัน พุธที่ 25 มกราคม 2566 นะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะปิดที่ 1,682.85 11 จุดนะครับโดยลดลง 0.83 จุดคิดเป็น 0.05% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 57,920.68 ล้านบาทเรียกว่าแหมลบเพียงเล็กน้อยเรียกว่าหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เรียกว่ามีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 0.25% ต่อปีหรือว่าเป็น 1.5% ต่อปีนะครับเรียกว่าทิศทางตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร บรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาสินสักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าปรับตัวลดลงเรียกว่าแหมไม่ถึง1จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเซ็ตไทยก็ยังเป็นภาพคล้ายๆเมื่อวานนะครับก็ช่วงแรกก็ รักษาตัวแดนบวกได้ส่วนช่วงท้ายก็ยังมีแรงนะครับลดน้ำหนักออกมานะครับแรงกดก็จะเป็นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ หุ้นในกลุ่มที่ผลการเองมีแนวโน้มผิดหวังหรือว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงลบจากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับก็ยังเป็นตัวถ่วงตลาดก็จะเป็นตัวSCGP Packaging นะครับตัวสยามซีเมนต์นะครับ OR นะครับแล้วก็รวมถึงตัวพวก Consumer Finance รายตัวครับผม
ครับผมตรงจุดนี้หลังที่กนง.เขามีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายได้ว่าถือเป็นไปตามคาดนะ 0.25% ต่อปีตรงจุดนี้ ทิศทางของหุ้นเองเนี่ยเรื่องเกี่ยวพวกเกี่ยวพันกับดอกเบี้ยเนี่ยคุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
จริงๆเราค่อนข้างมองทิศทางเงินเฟ้อบ้านเรานะครับน่าจะคงหรือว่าค่อยๆทรงแล้วก็ลดระดับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับนั่นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้นะครับอาจจะเป็นปลายทางแล้วนะครับหรืออาจจะสิ้นสุดแล้วก็ได้นะครับก็คงไม่ได้มากไปกว่านี้มากนักนะครับก็น่าจะเป็นระดับที่เหมาะสมกับการเติบโตเศรษฐกิจไทยซึ่งปีนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า แบงก์ชาติเองก็ยอมรับนะครับว่ามันมี upside ในเรื่องตัวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวค่อนข้างโดดเด่นจริงแล้วก็เห็นภาพเหมือนกันว่าภาคบริการเองเนี่ยสามารถส่งผ่านต้นทุนในเรื่องตัวเงินเฟ้อไปที่ภาคการบริโภคได้นะครับก็ชัดเจนว่า ภาพแบบนี้สะท้อนว่า upside บ้านเราก็คือพวกหุ้นภาคบริการนะครับท่องเที่ยวการบริโภคน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นตัวประมาณการของบ้านเราที่เร่งขึ้นสีไทยในแบงก์ชาติส่งสัญญาณนะว่าจะกลับไปเท่าปี 2019 ก็หมายความว่าถ้า total value ของ GDP ขนาดนั้นเนี่ยนะครับ GDP ไทยก็จะโตที่ 3.9% ในปีนี้ได้นะครับก็จะเป็น upside risk ในภาพรวมคือว่าเซ็ตเองยังอยู่ในจุดของการเซ็ตตัวนะครับที่เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกรอบวันพรุ่งนี้ก็ให้กรอบไปที่ 1,695 นะครับแนวรับอยู่ที่ 1672 ครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระพัฒนสินผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังมุมมองจากคุณกรภัทรกันไปแล้วผมจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะมาพิจารณาในการ ตัดสินใจนะครับในการซื้อขายหรือในการลงทุนในตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะต้องบอกเลยว่ามีหุ้น หลายๆตัวเนี่ยว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจเรียกว่าเริ่มจากตัวนั่นคือของ ARIP นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท25สตางค์ครับเพิ่มขึ้น7สตางค์คิดเป็น 5.93% ส่วนสุดสวิงตัวที่2นะครับเรียกว่า Harry Potter นะครับหรือว่า HPT นะครับราคาหุ้นนี้ปิดที่98ตังค์เพิ่มขึ้น4สตางค์คิดเป็น 4.26% ส่วนสวิงตัวที่3นะครับ TNDT ราคาหุ้นปิดที่53ตังค์เพิ่มขึ้น6สตางค์คิดเป็น 12.77% ส่วน สุดสวิงตัวที่4นะครับ Better Work Green หรือว่า BWG นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่87ตังค์เพิ่มขึ้น3สตางค์คิดเป็น 3.57% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดสนใจอยากเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟนะครับว่าเทคนิคนะมีแนวรับแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยว่าเป็นอย่างไรเพื่อที่จะใช้ ข้อมูลเหล่านี้นะมาพิจารณาในการซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ วันนี้เจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank ประเทศไทยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CRC นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ลุ้นฟื้นตัวกลับนะครับให้แนวรับที่43บาทแนวรับไปที่41บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่45บาท75สตางค์นะครับแนวต้านไปที่48บาทวันนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่43บาท75สตางค์เพิ่มขึ้น25สตางค์คิดเป็น 0.57% ส่วน แซบที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ WHA หรือว่า WA นั่นเองนะครับเรียกว่าวันนี้รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า น่าเข้าเก็งกำไรนะครับให้แนวรับที่3บาท70สตางค์แนวรับไปที่3บาท56สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่3บาท94สตางค์ถ้าเกิดว่า ผ่านไปได้เจอกันที่ต้านหน้าหรือด่านต่อไปที่4บาท10สตางค์นะครับวันนี้ราคาหุ้นของ WHA หรือว่า WA ปิดที่3บาท76สตางค์เพิ่มลดลง6สตางค์คิดเป็น 1.57% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม